นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บาปเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกโรมะเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมะเส
ตังโฆ ปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาทิเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ดังนี้
หันธรรมยังพุทธาภิคีติงกโรมาเส
พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังสมารนังศิราสาชิเนทัง ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมังมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล้าว พุทธัสสะสมิตาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธทุกขัสสะคาตาจาวิคาตาจาหิตัสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสังนิยาเทมิจาริรันชีวิตันจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันโตหังจริสามิพุทธเสวะสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ให้อยู่จากประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวะเจนะวัจยังตัตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเนวันธมาเนนยังปุญญังปัตุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเนวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมะเส
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จาตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลิกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า
เมตตาภรณังกโรมะเส
อหังสุขิโต มิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขเนตุโก มิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์อาเวโร มิจงเป็นผู้ไม่มีเวร อาพยาปัชโช มิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานิโค มิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นส สุขเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขสัพเพสัตตาอเวราหุนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรสัพเพสัตตาอัพยาปชาหุนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันสัพเพสัตตาอนิฆาหุนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตารัตตสัมปติโตวาวิวัชชันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พลาดจากสมบัติอันตนได้แล้วสัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมัทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวาปาปะกังวา อาสัทธายาทาภวิสันติ จะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป
อิทังเมปุญญภาคังยาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโยทุกขาปมุญจันตุ ขอส่วนแห่งบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ซึ่งมีมารดาบิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และท่านผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้น ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงมีความสุขพ้นจากความทุกข์เถิด อิทังปุญญภาคังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาทุกขาปมุญจันตุ ขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชลาภุชะก็ดี ที่เกิดเป็นอัณฑชะก็ดี ที่เกิดเป็นสังเสทชะก็ดี และที่เกิดเป็นโอปปาติกะก็ดี มีมนุษย์และเทวดา มีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้ว ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยถ้วนทั่วทุกท่านทุกตัวตนเทอญ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน อ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ตลอดทั้งบุญบารมีที่ข้าพเจ้า ได้สวดมนต์เจริญจิตภาวนาในครั้งนี้ ได้รวมเป็นพลังบุญ หนุนส่งให้สำเร็จผลแก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า หรือท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้า บิดามารดาของข้าพเจ้าได้รับผลกรรม เกิดทุกข์กายทุกข์ใจอยู่ในขณะนี้ ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ ขอให้มีแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัย สมบูรณ์พูนผลด้วยของกินของใช้ มีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค ตลอดทั้งมีบุญบารมีได้เข้าถึงพระนิพพานเถิด ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ได้รวมเป็นพลวปัจจัย อำนวยผลประทานพรให้ข้าพเจ้า บิดามารดาและญาติของข้าพเจ้า จงประสบแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สำเร็จผล สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ